สดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณครูอุ๋มเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอการสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องปฐมนิเทศค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ชื่อของเธอ ชื่อของเธอ ฉันไม่รู้จัก ครูถามทัก นักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอ ฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไร ขอให้บอกมา เมื่อเด็กๆท่องเนื้อเพลงจนคล่องแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมาไงบ้างคะเด็กๆ ร้องตามกันได้บ้างหรือเปล่า อย่าลืมกลับไปฝึกร้องกันทุกวันนะคะ ไปครูจะอธิบายว่าหน่วยปฐมนิเทศของเรา เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ หน่วยปฐมนิเทศ เรื่องที่หนึ่ง การแนะนำครูประจำชั้นของเด็กๆ เด็กๆจะได้รู้ว่าคุณครูคนไหนเป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ เรื่องที่สอง การแนะนำตัวเองเพื่อให้ผู้อื่นรู้จัก เรื่องที่สาม การแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆ เรื่องที่สี่ การแนะนำของใช้ส่วนตัวของเด็กๆ ที่จะใช้ในวันเปิดเทอมค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง การแนะนำครูประจำชั้น คุณครูชื่อ นาง Pornpimon รัตนประดับ ชื่อเล่นชื่อว่าคุณครูอูม สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนบ้านกะโดนหนองยาง เป็นครูประจำชั้นของเด็กๆเองค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สอง การแนะนำตัวเอง ข้อมูลการแนะนำตัวเอง หนึ่ง ชื่อจริง นามสกุล สอง ชื่อเล่น สาม อายุ สี่ ชั้นเรียน ห้า โรงเรียน วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอตัวอย่างการแนะนำตัวมาฝากกันนะคะ เป็นเพื่อนใหม่ของพวกเราเอง เชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Pornpimon รัตนประดับ ชื่อเล่นชื่อน้องอุมมี่ค่ะ อายุสี่ขวบ อยู่ชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนบ้านกะโดนหนองยางค่ะ สาม การแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัว สัญลักษณ์ประจำตัว การที่เด็กๆมีสัญลักษณ์ประจำตัวของตัวเอง จะทำให้เด็กๆสามารถจดจำ จำแนกสิ่งของต่างๆของตนเองได้ เช่น แก้ว แปรง กระเป๋า ผ้าเช็ดหน้า ซึ่งสัญลักษณ์ของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเด็กๆจะต้องจดจำสัญลักษณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ สี่ การแนะนำของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆที่ใช้ในโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง แก้วน้ำ ใช้สำหรับดื่มน้ำ สอง แปรงสีฟันและยาสีฟัน ใช้สำหรับแปรงฟัน สาม ผ้าเช็ดหน้า ใช้สำหรับเช็ดหน้า สี่ ที่นอน ใช้สำหรับปูนอนพักผ่อน ของใช้เหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัว จะใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ดังนั้นเด็กๆต้องดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวของตัวเองให้ดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องปฐมนิเทศ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกลับไปทบทวนกิจกรรม และทำใบงานกิจกรรมการเรียนรู้ให้ครบทุกแผ่นนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตัวมาให้คุณครูอุ้มชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ